ทริปนี้เราจะขับรถเอง เที่ยวเอง
ครับ
ลุยกันเองที่ ชายเรียงเชียงราย
เย้ เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ
คือจิตวิญญาณ คือจิตวิญญาณของศิลปะ
ว้า วนอนตรงไหน นอนตรงไหนก่อน
ชาบูหมูกระทะในเมื่อคุณแม่เลือกไม่ได้เราก็เอามาทั้งหมด ชาบูชาบู หมูปิ้งหมูปิ้ง คือ
เอาที่สบายใจ
เราต้องยอม
ภรรยาไงเราก็ต้องยอมให้เขาชนะให้เขาสบายใจ ใช่ไหมถ้าเขาแพ้เนี่ยเขาก็จะเครียดมันก็ไม่ดีกับลูกในท้อง
ชีวิต เอาละครับตอนนี้เราถึงที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ
เย้
ก็เดี๋ยวทริปนี้อย่างที่บอกเราจะมาเชียงรายกันนะครับเป็นขอพูดกับเมืองได้ไหม
ได้ได้ได้
เป็นทริปเจียงไฮ้กับชายพลนะครับ
นี่ภาษาเหนือก็มา
ถูกต้องภาษาเหนือครับเราก็ต้องอู้กับเมืองนะครับเรามาเมืองเหนือนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยถ่ายละครเหนือนะครับ
ค่ะ ครับ อ่า รากนคราค่ะ ยังไม่ได้ดูกลับไปย้อนดูได้
แล้วก็รับรองได้ว่าทริปนี้นี่ม่วนขนาดแน่นอนอ่า
อื
ม่วนคักคัก
มหวนคักคัก
อ่าก็เดี๋ยวเราจะพาภรรยานะครับแล้วก็ลูกนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับไปนอนแบบ
ค่ะ
glamping กัน
นี่ เฮ้ย
ใช่เป็น glamping นะครับอยู่บนดอย
ครับผม
ขับไปประมาณห้าสิบนาทีแล้วก็อันนี้คือจองข้ามปีด้วยเพราะว่าเขามีแค่สี่ห้อง
อืม ครับ
ไม่ใช่เรียกว่าห้องด้วยต้องไปดูไงไปเป็น glamping ไง
อ่ะโอเค โอเค
เป็นเหมือนแบบ เป็น camping อ่ะเป็น glamping ที่แบบ พูดไม่ถูกว่าเป็นยังไงแต่มีแค่สี่ห้องแล้วก็เปิดแค่แบบสี่เดือนต่อปี
อ่ะ โอ้โห
ผมจองมาข้ามปีเพื่อคุณคนเดียวนี่
ขนาดนั้นเลย นี่ ไม่เพื่อสองคน
อ่ะคุณสองคน
นี่และนี่
ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปรถเช่านะครับเพราะว่าทริปนี้เราจะขับรถเองเที่ยวเอง
ครับ
ลุยกันเองที่ชายเรียงเชียงราย
เย้ นี่ ชิคไหม
นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ควรมาเช็คอิน ถ้ามีโอกาสมาเชียงรายนะคะ เพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากนะคะ โดยอาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองค่ะ
ขอท่าอาจารย์เฉลิมชัยหน่อยครับ
อะไรนะคะ
ท่าอาจารย์เฉลิมชัยครับ
สุดยอดไปเลย
ไม่ใช่แล้วนี่เฉลิมชัยไหนเนี่ย
อ้าว เฉลิมชัยกิติมา
ดูจิตวิญญาณ คือจิตวิญญาณของศิลปะ จิตวิญญาณ นี่คืออาจารย์เฉลิมชัยเราอะเราจะชินว่าชื่อวัดร่องขุนใช่ไหมแต่จริงๆอะเขาชื่อวัดร่องขุน
ค่ะ
มันมีไม้เอกด้วย
แล้วถ้า
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
ถ้าภาษาเหนืออะ
ก็วัดร่องขุนนี่แหละจะเอาอะไรล่ะ
ไม่ใช่วัดห้องไง ก็ยูบอกเขาไม่ใช้รอเรือไม่ใช่เหรอ
ไปถามเขาไหมผมไม่ใช่คนเหนือ
อ้าว พี่บอกพี่ทำมาลากนะคะ
ผมไม่ใช่คนเหนือนี่เนอไปสุพรรณแล้วนี่ผมไปถามมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็คือ
ได้ความว่า
ใช้เหมือนกันเลยก็คือ รอเรือก็เปลี่ยนเป็นฮอนกฮูก
ครับ
ห้องคุณ
อืม
คือทุกรอเรือของภาษากลางเนี่ยพอเป็นภาษาเหนือก็จะเป็นฮอนกฮูกหมด
เจียงไฮ
วัดร่องขุนก็เป็นห้องขุน
วัดฮ่องขุน
ห้องขุนเจ้า
ฮากนครา
ใช่เจ้าก็คือแต่เขาจะบอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้แม่เขาก็บอกว่าคนกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ชอบบอกว่าวัดร่องขุน
เออ
แต่จริงๆมันมีไม้เอกนะ
คุณ
ต้องเป็นคุณ
ค่ะ
ร่องขุนหรือว่าห้องคุณ
ค่ะ ส่วนเมษานะคะภาษาเหนือก็คือ
อืม
เฮฮา เย่แห่
ทำไมวะ นั่นมอม้าไม่เกี่ยว มอม้าไม่ต้องเปลี่ยน ไป
อยากเปลี่ยนเองอ่ะ เมษาก็คือเฮฮา เฮฮา เข้าใจไหม
เพื่อ
นิวก็คือฮิ
ไม่มีอันนี้ไม่มีในภาษาเหนืออันนี้มั่วเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วไปไปที่แกมปิ้งแล้วนะครับเมื่อกี้พอดีว่าทางผ่านแล้วก็เราตั้งใจว่าอยากจะแวะมาที่วัดร่องขุ่นแห่งนี้
อ๋อเหรอ ครับผม
ก็มาไหว้พระมาถ่ายรูปอะไรเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
ก็จะถึงตรงดอยแม่มอน
ค่ะ
ซึ่งก็จากเมืองเชียงรายเนี่ยเราขับมาที่วัดร่องขุ่นแล้วก็มุ่งหน้าไปทางที่จะไปเชียงใหม่ได้
ครับผม
ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวถึงครับ
เย่
ไปตามมาหนู
เพิ่งถึง พามาพักไหนอีกแล้วครับนี่ คือเดี๋ยวนี้ฮีจัดทริปอะไรคือไม่บอกอะไรเลย บอกแค่ธีม glamping บ้างอะไรบ้างคือที่ไหนอะไรยังไงคือไม่รู้เลย ถึงแล้ว ห้องพักของเรา เฮ้ยลุ้นอีกแล้ว ให้คุณแม่คุณลูกลุ้นตลอดเวลาเลย
โอ้ชอบแน่นอน adventure อย่างเรา
เข้าไปดูกัน ว้าวนอนตรงไหน นอนตรงไหนก่อน ว้าวแต่ว่านอนตรงไหน นี่คือดาดฟ้า ห้องนั่งหุยทุกคน ฉันเห็นของโปรดของดิฉัน อะไรรู้ไหมคะ bathtub with view ฟังดูกระแดะมากเลยอะ โอ้โห
โอ้น่ารัก
นี่นี่นี่อยากให้ดูอันนี้ อันนี้คือถูกใจ ยังไม่เห็นห้องนอนนอนตรงนี้ก็ได้นี่ นี่
เป็นไงแม่
เว้ยแม่ชอบอันนี้ ว้าว นี่คือว้าว นี่อันนี้คือว้าว โอ้โห
เชิญแม่นะแช่น้ำ
elegant
ดูวิวได้เลยนะแม่นะ
เฮ้ย นี่มันแคมปิ้งที่แบบไม่ได้เหมือนในจินตนาการตอนแรกคิดว่าพี่น่าจะพามานอนแบบ เต็นท์แบบลุยๆ ไม่ได้อาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเราเป็น คนทำอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้น เดี๋ยวบุกเข้าไปดูในรถบ้างนะครับ
ไปครับไปจ้า
เฮ้ย อ๋อ คิวคิว คิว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 อันนี้คือเข้ามาปุ๊บเป็นที่นั่งเล่น รีวิวเหมือนเคยมาแต่ไม่เคยมา โอ้ยที่นั่งเล่นนี่มีแอร์นะคะไม่ธรรมดา นี่คือห้องครัว pantry มีตู้ยงตู้เย็น
เหมือนเขารถบ้านมาทำเนาะ
เออ นี่คือเตียงนอนว้าว สำหรับคู่รักอย่างเรา เดี๋ยวนี่เตียงหนูพี่นอนโซฟา
เอาแย่แล้วกู
โอ้มีห้องน้ำโอ้โหไฮโซ ห้องอาบน้ำชักโครงชักโครกมีหมดครบนะคะเฮ้ยนี่อันนี้คือความใฝ่ฝันของน้องว่าน้องอะอยากมีแบบรถบ้านใช่ปะแล้วจริงๆอะความใฝ่ฝันก็คือนอนรถบ้านแบบนี้แต่เหมือนแบบขับไปเรื่อยๆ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 อะเคยอยากไปเมืองนอกแบบนั้น
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ อนุมัติให้ซื้อเลยไหมครับ
ฮะ
ให้ซื้อรถบ้านเลยไหมครับ
ได้ดิเงินพี่พี่ก็ซื้อเลย
เอา
นี่คือถือว่าเป็นครั้งแรก
ที่
ที่มานอนแบบว่ารถบ้านในสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะแล้วก็บรรยากาศภายในคือน่ารักอบอุ่นมากแบบโคซี่มาก
เราอยากแบบเช่ารถแบบเนี้ยเราก็ไปอเมริกาสักแบบ
เออ
เดือนหนึ่งอะขับไปเรื่อยๆน่าเจ๋งนะหนูเนาะ
เจ๋ง
ไปทำกันไหมรอลูกออกมาก่อน
ไป ไปไปด้วยกัน
นะครับวันนี้ซ้อมก่อนวันนี้ซ้อมนอนรถบ้านเทรลเลอร์แบบนี้ก่อนเผื่อในทริปหน้าโอกาสหน้าพอลูกคลอดออกมานะครับเราจะไปอเมริกากันแบบยาวๆเลย
ไปด้วยกัน เย้ เฮ้ยถูกใจถูกใจอันนี้ทำดีทำดีทำดี mommy happy baby happy
เย้ คุณพ่อก็ happy ครับ
เย้
อ๋อ
จุดชมวิวค่ะ
อ๋อเป็นวิวด้านบนแบบสูง
เหมาะมากให้พี่บินโดรน
ๆได้เลยเดี๋ยวมาบินโดรนนะครับอืมพระอาทิตย์กำลังตกเลย ชอบมากเลยครับ ชอบมากๆเลยตอนนี้ คือ อันเนี้ยมันแบบ private อะ private มาก เราก็เป็นดอยใหม่ครับชื่อว่าดอยแม่มอดนะครับมาทางดอยช้างนี่แหละเดี๋ยวตอนนี้ก็กิจกรรมของคุณแม่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณแม่ก่อนครับมุมชิคๆให้คุณแม่เอาไปโพสต์ ไอ จี
Yes เดี๋ยวนี้ท้อง เปลี่ยนจากไวน์ เป็นชาไร้คาเฟอีน
อยู่เมืองนอกอะจ๊ะ
ใช่ค่ะหนาวมากเลยค่ะบนดอยดีนะเนี่ยเกือบไม่ได้เอาเสื้อตัวนี้มาแล้วเพราะว่าตอนแรกดูอากาศแบบไม่ค่อยหนาวแล้วก็เออเอาติดมาสักตัวหนึ่งดีกว่าตอนนี้ ใส่เต็มที่
พี่บอกแล้วบนดอยมันหนาว
นึกว่าอยู่เมืองนอกค่ะนึกว่าอยู่เมืองนอกตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบอยู่แบบชนบทของต่างประเทศแบบนั่งรถบ้านมาจอดแล้วก็เนี่ยอยู่แบบ living room cozy cozy
ดีมากเลย
ดีมาก แล้วยิ่งพออากาศมันเย็นอ่ะ มันเลยเหมือนได้ feel เมืองนอกเข้าไปด้วยพี่ ลูกชอบ ลูกดิ้น
จริงไง
จริง ติ๊กติ๊กชอบไหมครับ
นี่ครับ มื้อเย็นเรามาแล้ว ชาบูหมูกระทะ ในเมื่อคุณแม่เลือกไม่ได้เราก็เอามาทั้งหมด ไม่เป็นเซตเดียวกันคือ ดินเนอร์ที่นี่เราก็กินในนี้เลยนะครับ เราก็เลือก สั่งเพิ่ม add on เป็นเซตแบบชาบูหมูกระทะแบบนี้หรือว่าเซตฝรั่งก็ได้นะครับ มี สอง เซตด้วยกัน แต่พอดีว่าพี่เจ้าของก็เป็น เอฟ ซี ครับเขาแถมเซตฝรั่งมาให้ หนึ่ง จานก็คือ ribs นะครับ กระดูกหมู
อืม
บาร์บีคิวซี่โครงหมูเนี่ย
นี่
นี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เกิดใครสั่งเซตฝรั่งนะครับ ก็จะได้พวก ribs อะไรอย่างนี้แล้วก็สปาเกตตี้นู่นนี่นั่น แต่เราเซตไทยครับ ชาบูอากาศอย่างนี้มันต้องชาบู หมูทะจ้า
เปิดหม้อ ใส่ผักลงไปดีกว่า
ใส่เลยจ้า
พี่รู้ป่ะว่า
ว่า
วิธีการใส่ที่ถูกต้อง
อืม
ก็คือว่า เราต้องใส่ผักลงไปก่อน
อืม
เนื้อ เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
เพราะว่าผักมันมีสีสัน ถ่ายคอนเทนต์ก็จะสวย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่ชอบกินผักนิ่มๆ ผักมันก็จะได้นิ่มพอดีเวลาที่เราเอาเนื้อลงไปใส่
อืม
นี่คุณชัยพลชอบเห็ดมากๆ ชอบมาก ปึ๊บ อ้าว นี่ ปั๊บ
ครับ
อืม
ปุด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 เลยครับ
ลองมาด้วย
ชาบูชาบูหมูปิ้งหมูปิ้ง
เอาจริงนะ เขาอะเป็นสายแบบโปรตีนฟรีกอะ
จริงๆก็คือกินอะไรก็แบบต้องคำนึงว่าแบบมีโปรตีนเพียงพอเท่านี้กรัมต่อวันแล้วก็ไม่ใช่แค่เขานะคะก็คือตัวภริยาด้วยก็ต้องนะคะตอนนี้ท้องแล้วก็คือแบบคำนึงไปถึงลูกว่าฉันต้องกินโปรตีนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เมาอะไรฉันเมาอะไรฉัน เมาอะไรฉัน
เมาเรื่องความโปรตีน freak ของ you อะ
มันไม่ใช่โปรตีน freak แต่ you กินโปรตีนน้อย
ไม่ you เป็นคนแบบซีเรียสเรื่องโปรตีนว้าย
อะไร
เบาไฟหน่อยฮะ เมื่อกี้คิดว่าจะเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับอาหารกันดีไหมไหนๆกินข้าวอยู่ ฆ่าเวลา
เกมอะไร
เผื่อคุณผู้ชมดูแล้ว entertaining ก็ไก่ถึงฮอนกฮูกไหม
อาหารเหรอ
เออ
ได้
ยังท่องไม่ได้เลย เช่นแบบกอไก่ก็ต้องพูดคนละอัน
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยเตี๋ยวไข่ต้ม
ขอไข่ ไข่เจียว
คารามาริ
คาราเกะ
จอจานจิ้มจุ่ม
จิ๊กโช
อันนั้นมันเครื่องปรุง พี่เธอสอบตกเกมเนี้ยโอเคไม่เล่นแล้วดีกว่าเพราะว่าเธอไม่เธอ
เล่นเล่นเล่น ฉันพูดไปเรื่อยฉันพูดเล่นเล่น
เธอเล่นเกมนี้ไม่ได้เลย
ได้ดิ
A few moments later.
ทอทหารทอทหาร
ทอทหาร
แบกปืนไปบอกตึกทอดมัน
ปลากาย
อะไรไม่ได้ทอดมันทุกทอดทอดมันกุ้งทอดมันปลาทอดมันอะไรเอาหมดทอดมันอ๋อทอดมัน
อุ้ยแพ้ไม่เลยชิบหายหมดคิดทิ้งเลย ทอทหาร
ทอดมัน เฮ้ย กิติมาเด็ดมากกิติมาเกมนี้กิติมาชนะขาดลอยจะเล่นจบของฮอนฮูกไหมเนี่ยหลับก่อนแน่เลย
ทูทอด
<laughs> ทูอะไรวะ
ปลาทูไง
ก็มันก็ปลาดิมันทูอะไรล่ะ สงสารคนดูแล้วนะ แต่ยิ่งกว่าสงสารคนดูคือสงสารคนตัด
โอเคถ้างั้นยอมก็ได้ เลิกเล่นเกมนี้ยอม ผมยอมคนนี้คนเดียวผมบอกเลย
อืม
ทุกคนอาจจะคิดว่าผมแบบ ทำไมอ่อน วันนี้นะ
อืม
จริงๆไม่ใช่อ่อนธรรมดาอ่อนให้คือ
เอาที่สบายใจ
เราต้องยอม ภรรยาไง เราก็ต้องยอมให้เขาชนะ ให้เขาสบายใจ ใช่ไหมถ้าเขาแพ้เนี่ยเขาก็จะเครียด มันก็ไม่ดีต่อลูกในท้อง
เชื่อป่ะว่าแต่คืนนี้คนที่เครียดคือนิวชัยพลไปนอนคิดเมนูกอไก่ถึงฮอนฮูกนอนไม่หลับ <laughs> ชัวร์ป้าบป้าบป้าบ
ชีวิต ไม่คิดแล้ว
อ้าว
เลิกกินข้าว กินข้าว ยอมเมียคนเดียว ชีวิต นี่ครับ ชู กินรี conspiracy นะครับลายกินรีนะครับมาดูถึงบนดอยนะครับ ที่นี่เจ๋งมากคือแบบมีโปรเจคเตอร์ด้วย ต่อเน็ตยิงขึ้น จอขาวได้เลยนะครับ
เอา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 ตายละตายละ ตกลงเรื่องนี้มีแค่ณเดชน์กับยาย่า <laughs> โรแบร์หายไปไหนอ่ะ มีแต่เหลือแต่แบรี่ เกือบได้อารมณ์คล้ายๆดูหนังกลางแปลง แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนแบบอากาศเย็นๆ แล้วเราก็อยู่ใน living room ที่เป็น outdoor นะคะ ก็มีโปรเจคเตอร์ดูหนัง ถ้าแบบมีเตาผิงนี่ก็คือเหมือนอยู่เมืองนอกเลย
เวอร์ไปละเวอร์ไป
<laughs> เธอเหมือนเมาเหล้าขาวมาเลยอะ
บ้าไม่ได้เมาโคตรดีอ่ะ
<laughs> เออ
มีโปรเจคตงโปรเจคเตอร์มีฟงมีไฟให้เราแบบ เซตถ่ายรูปน่ารักน่ารักสวยงามมาก เออ
ใช่ปะ มันคือฝุ่นใช่ปะ Movie night
Movie Night กลางเขาจ้า
อืม
กลางเขากลางดอยไปเลย
อยู่กรุงเทพอะขอตั้งนานนะขอเวลาดูหนังด้วยกันดูด้วยกันที่บ้านไม่มีดองมาเป็นสิบล้านเรื่องต้องมาเที่ยวอย่างนี้ถึงจะได้ดูแต่ก็ได้อีกบรรยากาศอีกแบบนึงเนาะ
อืม โอ้ ไม่น่าเริ่มเลย
โดนตลอดกูใช่ไหมรัก
ไป โดนตลอดจ้ะดูหนังจ้ะ
อืม อันนี้ข้าวต้มหมูกับข้าวต้มกระดูกหมู กินไปแล้ว ซีซ่าสลัด ไข่คนไส้กรอกเบคอน
อืม มีคนละเซตนะครับ
แล้วก็นี่
มีคนละจานเลย
ขนมจีบซาลาเปา
สุดยอด ดีมากเลย
สามสามธรรมชาติ ไทย จีน ฝรั่ง
กินเบรคฟาสต์ก่อนนะครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ move กันแล้วนะครับ เสร็จยังจ้าน้อง
เสร็จพอดีเป๊ะ
เย้ แต่งหน้าเรียบร้อยสวยแล้ว
กำลังเก็บ
จริงๆก็สวยอยู่แล้วนะ
อ๋อ เขาบอกมีลูกยิ่งสวยมีมาม่าโกล
อืม ทุกคนบอกเลยมีออร่าคุณแม่ ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จริงๆหลายคนบอกว่าเพิ่มตั้งแต่ไปสวิตนะ ที่มีออร่าคุณแม่ใช่ปะ
ใช่แต่ตอนแรกอะนึกว่าถ้าแบบออร่ามันคือต้องท้องลูกสาวปะแต่ของเราเป็นลูกชาย
เราไม่รู้ไง ไม่รู้เหมือนกัน ก็นี่นะครับเรียบร้อยครับรถบ้านไป
หนูชอบตรงนี้
เช็คของ มุมสบายๆเขาบอกว่าใส่เตียงเสริมได้คนหนึ่ง
จริงๆนอนได้สี่คนปะสมมติ ไม่สมมตินอนเตียงสองคนแล้วก็นอนนี่กันเนี่ยอีกอีกสองคนอะไรเงี้ย
ก็นอนนี้ได้ก็น่าจะได้นะ อืม แต่ว่าจริงๆมันก็สำหรับสองคนแหละ แต่ก็เนี้ยเจอของแบบเด็กๆได้เตียงเล็กๆนะครับ sofa bed
อนาคต
อนาคตซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไป อเมริกา เช่ารถแบบนี้ขับไปเรื่อยๆ นี่คือความฝันเลยนะ
เออ
ความฝันฉันมากเลย
เออ
ไป ไป
ไปพร้อมแล้ว
ไปนั่ง เตรียมตัวกลับบ้านนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับไม่อยากกลับไม่อยากกลับ
ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องกลับไปใช้ชีวิตของเรานะครับ อย่างน้อยก็เป็นแบบทริปมาพักผ่อนมา
Get away สั้นๆ
ใช่มา
สั้นมาก
สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ มาโอบกอดธรรมชาติ
ๆเออ
มารับพลังจากธรรมชาติ
เออ
เจ๋งมากเลยทริปนี้
ครั้งนี้คือมาสั้นมากที่นี่เรามาแค่สองวันหนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่า รู้สึกดีนะ
อืม
รู้สึกได้ชาร์จพลังเต็มที่
ใช่ใช่เช้านี้ตื่นมาคือแบบสดชื่นมากๆเลยด้วยแบบบรรยากาศด้วยอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งๆที่จริงๆต้องบอกเลยว่าเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ครับ อืม ถูกต้อง
<laughs> คือเมื่อคืนมาถึงก็คืออยู่แค่บริเวณในห้องนี้ของเราเลยบริเวณรถบ้านแล้วก็ห้องพักของเราซึ่งก็ทานข้าวเย็นดูหนังชมวิวบลาบลาบลา
อืม อืม
ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย แต่ว่ามันรู้สึกดีมาก
ดีมาก เมื่อเช้าตื่นมานี่คือหมอกแบบอลังการมาก ผมตื่นมาบินโดรนเลยล่ะ เพราะว่ามันมันสวยมากอะหมอกมันเยอะมาก มันเหมือนตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเมืองในหมอกอะ
ๆ อืม
แบบในเมฆเลยอะ
อืม
โคตรเจ๋ง
ซึ่งที่เนี่ยค่ะก็คือนอกจากบรรยากาศรถบ้านที่เราจะได้สัมผัสแบบลุยๆแล้วอ่ะถ้าเรามาอยู่ด้านนอกบริเวณแบบ
อืม
living room ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์เหมือนแบบ cozy cozy แล้วก็เหมือนแบบเป็นเหมือนอบอุ่นน่ารักสไตล์เหมือนชนบทแบบประเทศฝรั่งอ่ะมาเอง
อืม พูดตรงคือเรามาเองเราจองกันข้ามปีจริงๆอันเนี้ยเราจองเออ
ไม่ได้อะไรเลยจากเขาไม่ได้แม้แต่การพักฟรี
ได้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 นี่ได้ได้ ribs
หมูกระทะ
ribs ฟรีเขาแถมให้เจ้าของเขาเป็นแฟนคลับนะครับ แต่หมูกระทะก็จ่ายเงินนะ แต่ว่าได้ซี่โครงหมูมาฟรี
เออ
เพราะว่าเขาเขาเป็นแฟนคลับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยให้มานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออ
อันนี้คือถ้าใครอยากมาเนี่ยต้องจองข้ามปีจองล่วงหน้านานๆ
ครับ
เพราะว่าเขามีแค่สี่ห้อง แล้วก็เปิดแค่แบบช่วงปลายปีถึงต้นปีแค่นั้นแค่หน้าหนาวอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม อืม
ชื่อว่า Rain Glamping นะครับอยู่ที่เชียงรายตรงเอ่อดอยแม่มอน
ครับ
ก็คือทางเดียวกับดอยช้างนั่นแหละ
อืม
ก็แวบขึ้นมานิดนึงนะครับ บรรยากาศดีมาก ทุกอย่างดีหมดเลย perfect เราชอบมาก
อืมชอบมากๆชอบมากๆจริงๆสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวแบบนี้นะคะแล้วก็แนะนำแล้วก็อันเนี้ยคือสำหรับคนที่ยังไม่ใช่แบบสายลุยจริงจังอันเนี้ยก็สามารถมาพักได้เพราะว่าคือเป็นบรรยากาศแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
adventure camping glamping รถบ้านแต่ว่ามันก็ยังมีความสะดวกสบายอยู่ในนั้นด้วยคือไม่ได้แบบลุยจัดแบบไม่ได้อาบน้ำแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สบายสบายชิลๆแต่ได้
อืม ถูกต้อง
feel เออ
อืม โอเคไปแล้ว โอเค เดี๋ยวกลับกทมแล้วครับ เดี๋ยวตกเครื่องนะครับ ต้องขับลงไปประมาณ ห้าสิบนาทีเข้าไปในเมืองนะครับก็
ครับผม
ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube นะครับ ช่อง New Chaiyapol แล้วก็ Facebook ตะลุยแหลกแหวกโลกด้วยนะครับแชร์ไปเยอะนะครับ
ครับผม
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
ครับผม
จัดมาเลย
อ่ะ
อยากถามอะไรคุยอะไรจัดมา เพราะว่าเราสองคนอ่านทุกอันอ่านด้วยตัวเอง
ใช่แล้ว เราอ่านบ่อยมากด้วยเราชอบเข้าไปดูอ่านดูคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ใช่ อ่านเองจัดการเองเพราะว่าไม่มีทีมงานนะครับ มีแค่สองคนนี่แหละครับผม <laughs> ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย
อนาอนาอนาคตจะมีสามคนมีคนนี้มาช่วยด้วย
อ่า ถูกต้องนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยคลิปใหม่มาจะได้
ครับผม
ได้ดูก่อนนะครับ ผมไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายค่ะ
นี่ครับ ใช้ภรรยาถ่ายรูป
สวย
สั่งให้ภรรยาถ่ายรูปให้
สวยไหม
สวย
แล้วดูเวลาภรรยาสั่งสามีถ่ายรูป ได้รูปเป็นไงฮะ
เรียกว่าขอร้อง